สวัสดีค่ะ เพชรบูรณ์อ่วม แม่น้ำป่าสักเอ่อล้นตลิ่งบ้านเรือนได้รับผลกระทบกว่า 600 หลัง สำหรับสถานการณ์จังหวัดเพชรบูรณ์มีรายงานว่า ที่แม่น้ำป่าสักเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ 19 กรกฎาคม 67 เวลา 18:30 น.ภายใต้การอำนวยการของนายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบหมายให้นายธงชัย เสนาศรีตระกูล หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์แม่น้ำป่าสักเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ดังนี้ 1. มีบ้านเรือนได้รับผลกระทบประมาณ 600 หลังคาเรือนจำนวน 1 ตำบล 4 หมู่บ้านได้แก่หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 11 ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ 2. กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้สนับสนุนเรือท้องแบนจำนวน 3 ลำ และรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยจำนวน 1 คัน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบหมายให้มูลนิธิกกไซใช้อำนวยความสะดวกได้แก่ผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบ 3. ประสานขอรับความอนุเคราะห์จากข้าวกล่องเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย จากเจ้าอาวาสวัดชัยทองตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสัก 4. สถานการณ์ปัจจุบันระดับน้ำยังสูงกว่าตลิ่ง 76 เซนติเมตร เพิ่มขึ้นชั่วโมงละ 1 เซนติเมตร มีแนวโน้มทรงตัว และไม่มีฝนตกในพื้นที่ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ